สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คนค้นพระนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายนะครับนี่ครับ เลี่ยมเก่านะครับเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับนี่ครับเลี่ยมเก่านะครับ สามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับสามร้อยบาทนะครับ องค์ที่สองครับเป็นพระลีลาเก่านะครับนี่ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ น่าจะเป็นพระกุครับนะครับ อันที่สามครับเป็นพระซุ้มกอนะครับนี่ครับ ซุ้มกอเก่านะครับนะครับมีแร่ขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับ เห็นเป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับซุ้มกอนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับเลี่ยม พร้อมเลี่ยมนะครับนี่ครับเป็นหลังแบบนะครับองค์เล็กๆนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับนี่ครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ หมายเลขหกครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับ สองพันห้าร้อยเก้านะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับ เก่านะหมายเลขแปดนะครับ เป็นพระเนื้อผงแล้วก็ลงรักไว้นะครับนี่ครับ เก้านะครับ หมายเลขเก้าเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับนี่ครับ นี่พระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับหมายเลขเก้านะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญครูบาวังนะครับเนี่ยครับ ปีสิบสามนะครับนะครับสภาพหิ่งๆเลยนะครับ ครูบาวังปีสิบสามสภาพหิ่งเลยนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นล็อกเก็ต อาจารย์บุญหนานะครับนี่ครับแต่กระเทาะด้านข้างหน่อยๆนะครับนี่ครับ ใส่พระอาจารย์มั่นนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับเป็นเพราะแล้วก็มีผงนะผงพุทธคุณนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็น หลวงพ่อสุดนะครับนี่ครับปีสองศูนย์นะครับ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปีสองศูนย์นะครับ หมายเลขสิบสามก็เป็นหลวงพ่อสุดเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับหมายเลขหมายเลขสิบสามนะครับ ต่อโค้ดนะครับ สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับสิบสี่นะครับ สิบห้านะครับเป็นเหรียญใต้ฮ่องกงนะครับ นะครับเป็นเหรียญใต้ฮ่องกงนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ไกลทองครับยังสวยอยู่นะครับ สิบหกนะครับเป็นนางพญานะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับสิบหกนะครับ เป็นพิมพ์นางพญาเนื้อผงนะครับนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นพ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นพ่อท่านคล้ายนะครับสิบเจ็ดนะครับ สิบแปดเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับนะครับมีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับสิบแปดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับมีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับ สิบเก้าเป็น โสธรนะครับ เป็นโสธรหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับสิบเก้านะครับนี่ครับ เป็นยันหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับสิบเก้านะครับ เป็นเหรียญโสธรหลวงพ่อหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ยี่สิบนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับนี่ครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เยี่ยมเก่านะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ เนื้อออกดำๆนะครับเนี่ยอุดผงด้านบนนะครับเนื้อออกโซนดำๆนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองก็เป็นหลวงพ่อปานนะครับ หนุมานนะครับทรงหนุมานนะครับเป็นเนื้อดำนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ ยี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่คล่ำวัดวังว่านะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่คล่ำวัดวังว่านะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เมฆพัดเก่าๆเลยนะครับซีดๆนะครับ นี่ครับ ไม่วาวนะครับนะครับซีดแล้วนะครับ สภาพใช้มานะครับนี่ครับ สภาพใช้นะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นนางกวักนะครับเลี่ยมเก่านะครับ ท่านพ่อเขียนนะครับ เป็นนางกวักเลี่ยมเก่านะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็น พระสยามเทวาธิราชนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับหลวงพ่อเอียปลุกเสกนะครับเนี่ยครับ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระหูยานะครับเนี่ยครับ เป็นพระหูยาเนื้อชิ้นนะครับ สามสิบนะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับ นี่หล่อหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะครับเนี่ยครับ ตะไบด้านหลังครับนะครับหล่อโบราณแล้วก็ตะไบนะครับ หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ คนค้นพระนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับรายการสามร้อยทุกองค์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ